ค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ ก็มาตัดมันแช่นะคะ อันนี้แปดหนึ่งหรือแปดเก้าเนี่ย
เป็น
แปดหนึ่งนะคะ ก็ต้นมันอันเนี้ยเอามา ก็ประมาณ
เสร็จเอามาส่งตั้งแต่เดือนไหนเนาะตั้งแต่ ตั้งแต่ธันวาหรือเปล่า
นานเร็วนะคะ มันก็ต้องนี่มานั่งคัดนะคะ เพราะว่า
นี่ต้องมาแช่
ต้องมาแช่ เพราะว่ากลัวมันจะไม่เกิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็วันนี้มีหมวกด้วย
มาแช่เอาสองท่อน
พี่จิรพงษ์ถามหาว่าไม่เห็นใส่หมวกเลย <laughs>
แม่ตายอยู่แต่ว่าแม่ตายแต่ว่าถ้าอยู่ร่มแม่ก็ไม่ใส่
นี่ แล้วก็เตรียม เตรียมนะคะ เตรียม วันนี้มีคิวนะคะ เพราะว่า อ่า ได้นางอะสั่งสติกเกอร์ไอ้ที่มันเป็นคิวใช่ไหมแล้วนางเขียนคิวไม่เป็นนางก็เลยสั่งมานะคะ
โอ้สติ๊กเกอร์นี่น่ะ
อืม ใช่
โอ้ยตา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 ย
เออเพราะว่าเขียนไม่เป็น แล้วทีนี้แม่บอกว่าหนูอ้วนนะคะ แต่ว่ามันก็อ้วนจริงๆแหละ
อ้วนตะนานแหละ
แค่ในกล้องไม่ใช่หรอก อันนี้
โอ้สติ๊กเกอร์นี่หนูแบบนั้นนี่
ใช่
โอ้ทุกวันก็ทำทันสมัยขึ้นเนาะ
เอาเลือด
คนเขียนคิ้วไม่เป็นก็ถ้าง่ายก็ติดบนคิ้วแท้ๆนั่นไม่ได้นี่งั้น
ไม่ได้
คิ้วปลอมโอ้เขามีคิ้วปลอมเนี่ยไหม เออว่าเฮ้ แต่พอตีหนูมันโกนคิ้วมันทิ้งนี่แต่มันจะติดคิ้วปลอมฟันปลอมไม่พอนมปลอมไม่พอยังมีคิ้วปลอมอีกเนาะมนุษย์เอ้ย ทำมาทุกอย่างเลยเนาะ
<laughs> นี่แล้วก็จะนั่งคัดกับแม่นะคะ อันนี้แปดหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่งนะคะ
เจ็ดสองอันนี้เจ็ดสอง
อาจจะสองร้อยที่เขาให้มาเนี่ย
ใช่เจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสอง
โทรศัพท์แบตร้อน โอ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์
หนูก็ไปในร่มมาหนูต้องไอ้เดือดดอกมัน
ทุกคนอย่าว่าแต่คนเด้อ หมาก็นอนล่มคือกันนะนี่
ร้อนเดือดคือกันเนาะ
ดอกฝากหน่อยเด้อ
พรุ่งนี้ก็ได้ไปปลูกว่ะ
ก็จะไปปลูกพรุ่งนี้นะคะ อยู่หลุมแล้วทำไมต้องใส่หมวก ไม่เข้าใจเลย ดึงดึง <laughs> แล้วไม่เลี้ยงนี่ เอาอะไรแช่เนี่ย
นู่นแช่ดักไอ้นกกับกับกับปิกะ เอ็มร้อย
เอากะปิไก่ปล่อยนะคะ เพื่อที่แช่
นี่ แช่แล้วนู้นเราเอาแล้วค่อยถุงมาเจ็บใส่จากถังเพราะมันไม่แช่แล้วแช่ก็
ให้มันออก
สามสิบนาที
แช่สามสิบนาทีแล้วก็จะเก็บใส่ถุงปุ๋ยนะคะ เตรียมเอาไปปลูกพรุ่งนี้เนาะ
อ่า
ก็ ที่แช่เนาะ ก็บางต้นมันก็ยังยังมีน้ำอยู่พอที่ว่าจะปลูกเรามันติดเนาะ แต่บางต้นมันก็ยังฟอ มันเริ่มฟอแล้วนี่เห็นไหม แต่ว่าแม่ก็เสี่ยงดูเด้อ เด้อ เขาก็เอาต้นมันมาให้ดีๆนี่แหละ แต่ชักช้าลีลามุกมาคึกคักยึกยัก
อุ้ยปลูกไงฝนมันยังไม่ตกเลยหนูก็พูดได้ แม่ว่าจะเปิดน้ำน่าจะมาจะสูบน้ำไปรถแล้ว พ่อหวานน้ำปังไม่แล้วจะมีเล่นได้
เสร็จแล้วที่นี่ก็เลยต้องมานั่งคัดนะคะ นั่งคัดแล้วก็แช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มาเสี่ยงดู
แช่กันงอกแช่กันงอกแช่กันงอกพี่น้อง
เนี่ยยังไงก็งอกอยู่แล้วเพราะว่ามันมีน้ำ อันนี้เป็นเจ็ดสองพันระยอง
ยอมสิบสอง
อืมระยองเจ็ดสองเจ็ดสองระยอง
ไปเอาไปเอา
อะไรดีนี่
แล้วแม่เจ้ากระสอบมาให้หนู
อ่า
ถุงออก
ที่แช่นะคะ เอากะปิกับเอ็มรอยแช่เนาะ เพื่อให้มันเร่งรากให้มันออกเร็วๆ เดี๋ยวแม่ก็เดินไปเอากระสอบแล้ว เพื่อให้หนูเก็บออก อุ้ยหนูเพิ่งอาบน้ำคือจะให้หนูจับน้ำอีกเลย
น้ำกะปิของน้องนี่
น้ำกะปิหอมอะไรเราไม่หอมเลย <laughs> ก็เดี๋ยวรอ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 ส่งออกนะคะ ก็แช่เนาะสามสิบนาทีแล้วก็ส่งออกง่ายๆนะคะ ให้มันเร่งรากมันจะได้ออกดี แต่ว่า มันก็ออกประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละหนูว่า อะไรที่ขัดใจแม่หนูชอบทำ ดู ยาวอีกต่างหากทุกที่อ่ะแม่จะตัดตัดปลูกแค่นี้ขนาดนี้ อ๋อแต่ลืมไปแม่เอาลงลงใหญ่ปลูกเนาะแม่ก็เลยตัดยาว เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่แม่ส่งนะคะ นี่ หลังจากแช่สามสิบนาทีแล้วแล้วก็เก็บใส่ถุงนะคะ เรียงด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเอาไปปลูกจะได้จับง่ายๆ ไม่เห็นหอมเลย หอมตรงไหนเนี่ย
หอมกะปิจ้า
เหม็นก็เหม็น <laughs> คนไม่กินน่ะ หนูไม่กินกะปินะคะทุกคนมันก็เลย ไม่ชอบ
โอ้อะไรก็ไม่กินอะไรก็ไม่กินแล้วมันนุ่นน่ะ
<laughs> ทำไมเหรอ กินอย่างเดียว
กินกับ กินกับเนื้อย่างอย่างเดียวแหละ
อ้าวก็ครบห้าหมู่เนาะมีผักมีหมูโปรตีน เละ ครบห้าหมู่เลยเด้
ครบอยู่แต่อาทิตย์หนึ่งกินที่หนึ่งจะมีประโยชน์ตรงไหนล่ะไอ้หนู
ทุกวันเลยได้ไหมล่ะเอาตังมา
โอ้ตายแล้ววะ
หมูก็ยิ่งแพงๆอยู่
โอ้แพง จะมากินทุกวันทุกวันกับเจ๊งตายตัวเอง
<laughs> อ่า นี่ทุกคน รีบๆรออยู่รออยู่
หนูจะรอทำไมหนูเจ็บแต่เข่งไปบะแล้วไม่เจ็บออกหนูเอามาเทเลย
เอ้าแป๊บเดียวเองหนูเก็บแป๊บเดียวค่อยดูเต็มเข่งเลย
ก็แม่นอยู่งั้นหนูจะให้ช่วยใส่นี่แล้วแม่จะเลือกเอาเอา เอาท่อนใหญ่เอาไปใส่แปลงสาธิตอีกเจ็ด
ใส่ทำไม
มันปลูกห่างๆเอากองใหญ่ปลงสาธิต
ไม่ต้อง พอแล้ว มันเกิดไม่ทันกันแล้วฝนตกมาไม่ได้ไปใส่ปุ๋ยอีกเลยแต่ปุ๋ยยังไม่ละลายนะคะเลยไม่ได้ไปใส่
เดี๋ยวรอจัก
เอ้ยเหยียบลูกนะ ถอยมา
รออีกรอบ
แม่เหยียบแล้วนะ
รออีกรอบหลังฝนตกมา
รอรอบหลังฝนตกมาค่อยใส่เนาะออกจากแม่วะ นี่นะมานอนล่มตรงนี้นะ เร็ว
ไม่ได้ดอกเลย
เราก็ไปเก็บของเราดีกว่านะคะ โอ้ยรอ เราก็จะตั้งกล้องไว้ไกลๆนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเราไม่มีตากล้องนะคะ เราก็ต้องทำเอง แม่บอกว่าไม่ต้องเลี้ยง อันนี้พ่อก็มาตัดให้ตอนเช้า ก็ลืมเอา ลืมเอาเชือกออก
ใช่ไหม
แล้วก็แม่ใส่เชือกไหมล่ะ
เชื่อไปไหน
แม่แกเชือกลงถังไหมล่ะ
เดี๋ยวแกก็ไม่จะมีดดิ มีดไหนมีดไหน
ฮะ
มีดไหน
ส่วนพ่อนะคะปลารถอยู่ในบ้าน ปะยางรถไถวันนั้นก็สอมเผานะวันนี้ก็ปะยางรถแม่ว่ายังไงดี
โอ้
อะไรนะ
แล้วไปไหนก็ห่างอ่ะไม่พ่อน่ะ
พ่อเจ้าวันไหนก็ห่างกันนั่น
ใช่
ให้เลือกไหมเนี่ย
นู้นนะ
ใช่
เลือกก็ได้ก็เลือก โอ้ใส่ตัวให้เลือกทีหลัง
แม่บอกไม่ต้องเลี้ยงนะคะเราก็จับใส่จับใส่เลย เต็มตะกร้าแล้ว เร็วสิเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวไม่ยัง ไม่ต้องเลือกเนาะ
ไม่ต้องเลือกเนาะ ก็จะบอกว่าคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ก็จะไม่ ก็จะไม่เลือกว่า
ไม่เล่นตัวอยู่ <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคน